ก็ขอกราบสวัสดีครับ ในช่องเคเบิลเสียครับ ผมจะเอาชีวิตรอด หรือว่า hardcore ดีวะ ผมไปถามญาติคนหนึ่งมาว่า Minecraft ในเวอร์ชันโทรศัพท์อ่ะมันมี hardcore ไหม ญาติคนนั้นเขาบอกว่า ตรงขวาสุดอ่ะมันมีหมวด hardcore ก็ลองกดดู คือตอนแรกอะที่ผมทำอ่ะ คือการเปรียบ game mode ก่อน ถ้าผมเอากลับมาหรอก ก็มีสาเหตุว่า ตรงที่คือถ้าผมจะเล่นโหมด hardcore อ่ะ คืออยากให้แบบ มี เสียงอะไรวะ มีความแบบป้องกันตัวหน่อยอ่ะ คือมีพวกโล่เนี้ย ก็ คลิปนี้ก็จะเป็นซีรีส์ฆ่ามังกรเหมือนกัน คือนึกไอเดียไม่ออกไง ถ้าจะให้เราทำอะไรกี่บล็อกเดียวเลยหรือจะเล่นแบบอื่นเดียวอ่ะ มันก็เกินไปมั้ง ก็จะเป็นคลิปแนว เป็นซีรีส์เป็นชื่อว่าอะไรวะ ฆ่ามังกรโดยที่ใช้ธนู กับ เรียกว่าอะไรนะ โล่ แล้วก็ไม่ใช่ชุดเกราะ ใช้แค่หมวกกับรองเท้า เผื่อว่า ไม่นี่ ในซีรีส์เนี้ย คือผมจะออกเดินทางเรื่อยๆ แน่นอนว่าการออกเดินทางเนี้ย ไปมั่วเลย คือไม่ได้กะจะอยู่ถาวรหรอกนะ พวกบ้านต่างๆอ่ะ เอาให้ที่อยู่แรกให้อยู่ได้ก่อนเถอะ เช่นไม้อะ บ้านไม้เหรอ ก็ได้นะ ก็มีเหมาะสมดีกับเริ่มต้น นะ ก็ซีรีส์นี้ก็ เป็นซีรีส์ฆ่ามังกรแหละ แต่ ไม่รู้ว่าจะจบตอนไหนดี คือแล้วแต่เราแล้วกันมั้ง ไม้ไม่พอเลย ไม่พอ ก็ทำไมดิ ทำได้แค่ขวาอย่างเดียวก็เพียงนะ ก็ไป challenge ที่แปลกๆดู ลองกดดิ ก็ไปฟังจาก คือใช้ iPad ในการดูว่ายากสุดคือไหน คือลากทีเดียวเลย ซ้ายสุดน่าจะยากนะ น่าจะยากจริงแหละ แต่ผมถ้าใส่ชุดเกราะ ใส่แค่ได้แค่หมวกกับรองเท้า เผื่อผมได้ไปที่นู่นไง เผื่อได้ไปหิมะ ไม่ค่อยได้สร้างบ้านหิมะเลยแฮะ สวยตั้งแต่ อะไรแบบเนี้ย ก็คิดเป็นซีรีส์ มันเรียกว่าไงนะ hardcore กัน ไม่รู้ดิว่าเรียกว่าอะไร คือ hardcore ที่ในคอมอ่ะ คือมันจะมีสัญลักษณ์แบบมีรูปร่างแบบแปลกๆ แต่กับไอ้นี่เหมือนตอนเนี้ย คือมันจะดูแตกต่างนะ ก็เลยจะลองทำมั่งอ่ะ ในโทรศัพท์ไม่ค่อยมีคนทำมั้ง นั่นแหละ ต้องเผื่อเวลาสมัคร มานี่เลยแก มานี่ เฮ้ย เนื้อวัว ลืมไปเลย คือเตรียมมานี่เผื่อเอาช่วยไม่ได้นะ มานี่มานี่ ไม่ได้หลังเลย เจ๊เจ๊มาดิ อีกสีแม่ไปเลยอยู่กับแม่ไปอยู่กับแม่อยู่กับแม่ หวังดีนะหวังนี่มัน เอานี่ไม่เก็บไว้ดีกว่าวะไม่ต้องจำเป็นต้องมาอยู่โผล่ ตรงหน้าน้องนะ อยู่ใกล้มือ ดีใจ แต่ว่าสร้างบ้านแบบไม่ใหญ่มากนะกัน ให้แบบคุณเห็นได้ก็พอ คือ บ้านไซส์ปกติแล้วกัน ไซส์เนี้ยอยู่ห่างจากบ้านไม่กี่เมตร ก็มีไม้เยอะนี่นะ แต่ไม่รู้จะว่าจะสร้างได้ขนาดใหญ่แต่ไม่สร้างใหญ่แล้วกัน เปลืองไม้ เปลืองไม้ มันไม่ใช่เห็ด ก็รู้สึกว่าน้องเขาจะหายไปนานเลยนะ น้อง 1307 R หายไปนานเลยแฮะ หรือว่าน้องเขาไม่มั้งน้องเขาก็พูดว่าไม่ได้เกลียดเราเลยนะแต่ เบื้องหลังตอนที่น้องพิมพ์อ่ะน้องเขาอาจจะเกลียดเราก็ได้มั้งเพราะเราเคยถามน้องเราเลยล่ะ แต่แล้วกว่าจะตอบก็ช้าอยู่นะ ก็เหมือนกันว่ารู้สึกว่าน้องเขาจะไม่ค่อยลงคลิปเลยแฮะหรือไม่ลงคลิปเลย บางรูปภาพในอดีตอะ ไปดูรูปภาพตอนโพสต์ก่อนๆอะ มีบางรูปภาพที่น้องพูดว่าโทษทีที่หายไปนานเดี๋ยวจะกลับมาลงคลิปนะ แสดงว่าน้องเขาต้องหายไปนานมากหรือไม่ก็ น้องเขาอาจจะทำมาสักอย่างนี่แหละหายไปนานหรือสิ่งที่เราคิด อาจจะให้น้องเขาเกลียดเราก็ได้คือเกลียดเราหนักกว่าเดิมอีก ก็ถ้าเป็นงั้น จะไม่แปลกใจเลย คือ ถ้าเราถามถ้าเราเกิดสงสัยน้องว่า น้องเขาอาจจะเล่นเกมหรือไม่ก็ทำอะไรอยู่ก็ได้มั้ง คือพวกดูหนังดูพวกการ์ตูนอะ ไม่มั้งไอ้คนที่ดูการ์ตูนนี่มันไม่กี่คนหรอกนอกจากพวกที่แบบเบื่อเบื่อ เราเนี่ยเบื่อส่วนหนึ่ง อ๋อนี่หมดต้นเลยแล้วกัน5 ทีเดี๋ยวกูถ่ายแต่7 โมงนั่นแหละ ก็พอถึง7 โมงปุ๊บ ผมไม่รู้ว่าจะถ่ายถึง7 โมงทำไมวะ ถ่ายตั้งแต่ตอน7 โมงเลยแล้วกัน คือเป็นคลิปที่มันกั้นระหว่างซีรีส์ เอาไว้อะใช่ เนื่องว่าซีรีส์เนี้ยเป้าหมายอย่างเดียวคือฆ่ามังกรแล้วก็ฆ่าพีเตอร์ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวนะพีเตอร์ ตอนแรกเป้าหมายคือฆ่ามังกรไม่ใช่เหรอตอนแรกอะที่คิดไว้อะว่าตั้งแต่มังกรอะ วันที่ก่อนที่จะมาถ่ายคลิปอะตอนแรกคือฆ่ามังกรนะแค่ฆ่ามังกรนะก็ฆ่ายากแล้วล่ะคือต้องหา Ender Pearl ด้วยต้องหาทางน้ำทางน้ำไม่หาไม่ยากหรอก ดูดิอยู่ใกล้ๆอะ ก็ผมจะไม่ใช้คำสั่งนะให้มันมืดเองได้มาเช้าเองด้วยแล้วกัน ก็ คือคุณรู้จะเบื่อไปละ ไอ้คนที่ควรใช้คำสั่งแล้วก็ไม่ต้องนอนนะ คนดูอยู่ดูแบบไอชีโร่มากกว่านะเพราะยูทูบเบอร์ตั้งแต่สมัยก่อนอะ คือตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีพวกไอ้ mod ต่างๆเนี่ยแบบเนี้ย ไม่ว่านะ อันไหนวะ ไอ้เนี่ยไอ้พวกเนี้ยตอนที่ยังไม่มีพวกนี้พวกเขาก็ทำคลิปได้สนุกนะ ตอนที่มี mod ช่วยอะ เรื่องพูดถึงซีรีส์ไอเดียก็สร้างสรรค์หลากหลาย แต่ตอนเนี้ย ส่วนใหญ่ยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่อะคือเขาเล่น Minecraft 100 วันเอาชีวิตรอดในป่า hardcore ในคอมพิวเตอร์ แหมทำกันบ่อยจริงๆนะไอ้แบบเนี้ย ไม่สงสัยว่าทำได้ไหมทำได้แต่จะมีคนดูเหรอไอ้เรื่อง mod นี่ลงไม่เป็นเลย แต่ไม่มีใครไม่ได้นะตอนที่เราถามอะ จะเป็นคนไม่เลิกไอ้น้องไก่ก็ไม่เมนด้วยนะ ไม่มีใครช่วยเมนสักคนแต่ลง mod ยังไงวะ แต่ถ้าความฝันเป็นจริงเลยนะก็ไม่ได้มีไมค์ครับแท้ แต่ก็ไม่ใช่ความฝันไม่ใช่เป้าหมายหลักนะ ความฝันจริงๆก็คือทำแอนิเมชันนี่แหละ เรียกว่าฝันแม่งทำแอนิเมชันแต่ในคลิปหรือในปกอะแม่งไม่รู้ไหมครับ บาบอ คือไม่ค่อยมีคนทำแบบเรามั้ง แต่ก็ยังเป็นความฝันที่ไม่ค่อยมีคนทำอะไร พอแล้วมั้ง เช้ามืดวะ อันนี้เอ้ยดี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  ใกล้ตกแล้วเลยเฮ้ยเฮ้ย ใกล้ตกแล้วใกล้ตกแล้วมันใกล้ตกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันใกล้ตกแล้วเหรอเฮ้ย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  ดูให้อยู่ว่ามันใกล้ตกยัง โอ้โหใกล้ตกแล้วล่ะมันเคืองแน่ รีบเลยอันนี้ต้องรีบเลย หินมีหินอยู่ หรือว่าต้องทำแบบนั้นอะ ไม่เอา <laughs> งูกูสาสร้างบ้าน ถ้างั้นก็ได้นะถ้าเกิดมันเริ่มเกิด โอ้ยเอาลงมาเลยแล้วกัน ไม่ทันจริงอะ มาเลยเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  ไม่ทันแน่นอน มัวแต่พูดมัวแต่ขุดไม่ได้ดูเลย ไม่รอแน่คืนนี้ เอาสร้างโลกเลยนะครับ โอ้ไม่ทันอันนี้ไม่ทันแน่นอน มันต้องอย่าเกิดใกล้ๆนะ มีโล่อยู่ถ้าได้ยินเสียง ก็ทุบตีเลย มีแค่เพียงเนี่ยมีแค่เพียงกับขวาเนี่ยใช้ได้ ก็เอาไว้ขนแรงอ่ะแล้วก็เอาไว้พวก ทำส่งโอ้โหส่ง มานี่หมูมานี่มานี่นี่ หาอะไรปิดก่อนแล้วกันไม่ได้ทำแบบเหมือนคนในอดีตอะโอ้โห พอถึงใกล้มืดปุ๊บแม่งหนีเข้าบ้านก่อนเลย เดี๋ยวนะลืม เอากล่องค้ามา ไม่จะค้าเพลงด้วย โอ้ยคลิปไม่ ใกล้เกิดแล้วเหรอกลัวแล้วเหรอ ไม่เอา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  ไม่มีหนูเยอะอยู่ ทันมาทันมาขอทัน ใจหมดโอ้โห skeleton อยู่ใกล้อีก ทันมาทันมาขอทันขอให้ทัน โอ้โหนี่ระเบิดนี่ระเบิดด้วยนะ อุ้ยนี่นี่นี่ไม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 ่ ไม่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 อันนี้ไม่เลยอย่าไม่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  เอาขอข้ามมา ขุดดินเลยแล้วกัน คือมองโทรศัพท์ในห้องเนี้ย เพิ่มแสงไปเลยมืด แต่ก็ไม่มืดมากนะตอนนี้ไม่ได้เพิ่มแสงมาก รอแสงเดือนดีกว่า โอเคมันก็ไม่ได้มืดมากหรอก แต่ เออไม่พอแฮะ โอ้ เสียเปล่าจริง คือจะไม่ใช้คำสั่งนะไม่จำเป็นอ่ะ ไม่ได้จะไม่ใช้คำสั่งเลย รอให้เช้าเหรอ รอได้แหละ กินแอปเปิ้ลกัน เออยังไม่เคยลองโดน damage เลยดิว่าถ้าได้โหมด hardcore แล้วมันจะเป็นแบบไหน เออมาลองช่วยชมดูแล้วกัน เออไอที่ผมเล่นอยู่เป็น hardcore ไหมไอตรงเนี้ยไอตรงเนี้ย อันนี้ hardcore ไหม ไม่รู้จริงอ่ะคือในคอในโทรศัพท์ มันมีความแตกต่างกันไหมอยากรู้เฉย คือใครช่วยบอกหน่อยว่า hardcore นี่เป็นแบบนี้กันหมดเลยเหรอให้เหมือนในโทรศัพท์นะ คือสงสัยเฉยถ้าเกิดน้องไก่เขาอยู่นะ น่าจะลองไปดูใน ยังไง เดี๋ยวนะก็มีในแท็บเล็ตนี่หว่า หาอะไรดูก็ได้วะ มีอยู่ ยังไงอะ Y T นึกว่าแอดหลังบ้านมาที่เขาเรียกกันอะ แล้วเขายังติดตามเราอยู่มา คลิปล่าสุดนี่มีคนดูเท่าไหร่วะ มีผู้ติดตาม47คนอะไรเนี่ยคืออะไรกันมา คนดู34คนถูกต้อง 1.3 อะไรวะ 3.8 ก็ดีแหละแล้วคนดูมาใหม่เหรอ หรือว่าอะไร น้องเขายังอยู่โอ้โหโล่งใจมาก แต่มีบางคนที่เลิกติดตามไปแล้วล่ะแต่ช่อง แต่ดูบอกเด็กยังอยู่เลยเหรอ ป้าถึงว่าจะเบื่อสิ คือคิดเราก็ธรรมดานะเขาเกิดจะติดตามจะไม่แปลกใจหรอกแต่น้องไก่ยังอยู่โอ้โหขอบคุณมาก ที่ยังอยู่ที่หายไป โอ้อย่างน้อยมั่นใจเลยนะว่าถ้าน้องเขาเกิดได้ดูคลิปนี้ ก็เผื่อน้องเขาได้ดูคลิปนี้บอกด้วยนะ ว่า ใครก็ได้ช่วยบอกหน่อยนะว่า Minecraft hardcore นี่แบบนี้แบบนี้ไหมแบบหัวใจแบบเนี้ย อันนี้ไม่รู้จริง คนดู ไม่ค่อยมีเลยสิ ตอนช่วงแรกโอ้โหผู้ตามมาใหม่เพียบเลยกราฟโคตรสูงแล้วก็แหลมปึ๊ด ส่วนคนที่กลับมาดูซ้ำ โอ้โหน้อยมาก คนดูส่วนใหญ่ 12 โมงถึง 18 ทุ่ม โอ้ 18 ทุ่มเลยเหรอ ป้าด ค่าเฉลี่ยคนดูช่องเรา อายุ 18 จนถึง 24 25 จนถึง 34ก็ เยอะนะคนดูช่องเราอะ ส่วนใหญ่เป็นคนสูงอายุ แต่ก็สงสัยนะว่าคลิปเราก็ทำนานนะมีคน ดูเยอะ แต่คนดู 18 ถึง 24 นี่รวมถึงน้องไก่ด้วยมั้ย อาจจะรวมถึงในนั้นก็ได้มั้ง ก็ยังไงก็ได้มั้งเพราะเขาเคยเรียกเราว่าพี่ดิ จำไม่ได้ด้วยสิ ก็ไม่มีอะไรทำมั้งไง ไงก็ว่างอ่ะ คลิปเป็นกระแสเหรอ อะไรวะคนละมั่วกัน ก็รอให้มันเช้าโดยที่เวลาสีเปล่าก็ไม่ได้ คือไม่ใช่คนพูดเก่งขนาดนั้นสักหน่อย ใช่ไหม เอ๊ะเมื่อกี้เห็นอะไรมาบ้างวะ หมายถึงไอ้ทำไมละ เมื่อกี้เห็น กล้วยนี่ลิง พุ่มไม้ ดูคอมเมนต์หน่อยแล้วกัน มีคอมเมนต์เยอะไหม เยอะเลยแหละ ในช่วงสมัยก่อนอะตอนที่เรายังไม่ได้ทำ ตอนที่เราทำซีรีส์ใหม่ๆอะ ไอซีรีส์เบเรโตไม่ได้ไอไม่ได้ข่าวอะ คือให้ไม่มีคนเมนเลยนะแต่พอเป็นซีรีส์เบเรโต มีคอมเมนต์ ก็ขอบคุณนะที่เมนต์อะ คือ มันก็เงียบเหงาแหละแต่ในสมัยก่อนมันก็เคยมีคนเมนนะ เมื่อจะช้าวะ มีแท็บเล็ตก็มีดีงี้เนี่ยไว้ดู แต่คนบางคนเขาก็รีตามมาแล้วล่ะหรือบางคนมันไม่ได้เฉย แต่ส่วนใหญ่จะมีคนมาติดตามเราพักหนึ่งแล้วก็รีตามไปอ่ะไม่ว่าหรอกนะ เพราะคิวเราก็ทำนานแล้วล่ะ ไอช่องน้องคนนั้น ยังอยู่อยู่ไหม คนเดียวกันไหมเนี่ย ไม่มั้ง ไอ้น้องคนนั้นเขาก็เลยตามมันมั้ง แต่คนที่ติดตามเรามาตั้งนานนะเขาก็ยังเรายังดูเราอยู่นะ ก็คนนะ ก็มีหลายคนแหละแต่บางคนก็เลื่อนตามมาแล้ว แต่ยังมีเม้นหัวอยู่ หลงเหลืออยู่ ไม่มีอะไรทำอะ เออว่ะเราไปดูหน่อยดิ ถ้าว่างั้น ไม่มี monster หรอ เออ ไม่มีเลยแฮะ ถึงว่าอะไรไม่มีเสียง เอิม น่าจะขุดหินน่าจะจับมาได้แหละ ได้เลยใช่ไหม คือวางกรอบไว้เลย นี่ บ้านคืออยู่ใกล้ไง เออว่ะทำไมไม่มีเสียง monster เลย ตั้งแต่ อยู่มาสักพักหนึ่งแทบไม่มีเสียง monster อยู่ใกล้เลย แม่งคิดมาไปเอง แต่ อะไร เฮ้ยไก่ชาแล้ว เย้ไก่ชาก็จริงแต่มี monster บางตัวที่ไม่โดนแดด คือโดนแดดแล้วไม่เป็นไร creeper แมงมุมแมงมุมนี่ไม่มีปัญหาหรอก แต่ creeper เด เออไม่นะ creeper อุ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเจออีกแล้ว เอาเฮ้ย เอา ไปเลย ตามมามะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันใช่หมูสักเก่า ไม่คิดว่าจะได้ลงน้ำ อ้าวว้ายขึ้นไม่ได้ นี่แทบกระเจิญเลย ว้าย โคตรสวย อะไร ไม่ต้องเลย อ้าวไม่น่าสหายพิษหรอแต่ creeper ยังรับเลยนะ เออ creeper รับสถานะพิษนะ เอา เออว่ะ ไม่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 จะไปใช้หน่วยแล้วเปลืองเปลืองโว้ยเปลืองเปลืองเปลือง ใช้หน่อยเออเออ เออมาดิมาดิ หมดแกงมันมูมือฮะ เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาตีไม่ตายสักที กว่าจะตายยากสางเข็น ตัดไม้ได้สิต้อง เอ้ากระโดดอ๋อจาก skeleton อ๋อจากที่มันโดนอยู่ใกล้มาก ตอนนั้น ไม่คิดว่า creeper อยู่ใกล้ขนาดนี้ แต่ดีนะไม่เหมือนช่องอื่นอะช่องอื่นนี่เห็นมีคนบอกว่า creeper พอสร้างบ้านเสร็จปุ๊บแต่ creeper มันบึ้มมากสักที ป๊าด มันก็ไม่เคย มาตีแล้วกัน เออผมว่าใช้มาตีแล้วมัน damage มันน้อยมาก ว่ามีทางตัดของเลยสิเลือดคนน้อย อันนี้เป็นเวอร์ชันคอมนะ ใครก็ได้ถ้ารู้ก็บอกด้วยนะอันนี้ไม่รู้จริง ไม่รู้จริงๆนะ คนดีไม่เคยเล่นยังไงแต่คนอื่นเล่นส่วนใหญ่ที่เราดูอ่ะเป็น คือเราดูจากโทรศัพท์ไปดูในคอม หมายถึงไอ้คนที่เล่นไมน์คราฟส่วนใหญ่อ่ะ คือเด็กคนที่เล่นคอมไง ก็ใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะ นะ ก็เพิ่งมีคนบอก มั้งนะ อีก เตียงหนึ่งก็จะมา ข้ามก่อนได้แหละ แต่ไม่รู้ว่าถ้าตายแล้วเซิร์ฟเวอร์จะหายมาไม่อยากจะเสี่ยงเลย ไม่รู้ว่าเป็น hardcore มาเรื่องกัน คือมีคืออยากจะเสี่ยงแบบอะไรโง่ๆหรอกนะ ถ้าสร้างโลกใหม่ก็สร้างแล้วล่ะคือตอนสร้างโลกเนี้ย เอ๊ะทำไมหัวใจเราไม่ใช่หัวใจแบบ hardcore เลยวะก็งงเลย ก็ขุดได้ประมาณนึงแล้วกัน ไอ้แร่เนี้ย คือมันไม่จำเป็นนะจะเป็นแต่สายล่อฟ้าถ้าเกิดฝนตกอะ ถ้าเกิด มีติดอยู่อะก็จะไม่เป็นไร มีประโยชน์จริงแหละ จะได้แค่ขวาน ก็เอาไว้ตัดไม้เอาไว้สู้ขวานก็ไม่ได้แม่แรงแล้วไม่ใช่เหรอ ขวานก็ไม่แม่แรงจริง ก็จะอยู่ได้ไม่นานหรอกนะไปถึงบ้านเนี่ยก็จะไปปิดที่ เรียกว่าหรือเอาออกบางส่วน ก็เหลือไว้บางอัน เตาเผาอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง ครบพอดี เตาอันนี้เตาทำหายใช่ไหม มันน่าจะเป็นไหมเนี่ยไม่รู้จริงอ่ะ ไม่ดีกว่าวะ เผื่อมัน เรียงไว้ให้โอ้โหดู เอาละ ไม้นี่ไม่มีปัญหาหรอก มีเหลือๆเอาไปนี้แล้วกัน ไม่ดิมีเหลือๆไปเลย ข้าม แม่งไม่ใช่ อย่างที่คิดเลยแฮะ หัวโลกจะหายสิ ก็เกิดมาได้อยู่ ยังไงก็เป็นแบบเดิมอยู่แล้วล่ะ ก็พอดี ไม่มีอะไรทำก็เลยมาว่างเจอ creeper ก็เลยเอามาขุด แต่ลืมไปว่ามีโล่ ตายเลย แต่ก็ดีไม่ต้อง เฮ้ยหมาป่าสีอื่น ก็เคยเห็นจากในคอมนะ แต่ไม่คิดว่าจะมีในโทรศัพท์ด้วยแฮะ เราก็เคยเห็นนะตอนที่เราทำซีรีส์อยู่ ก็เห็นนะ ก็อยู่ได้ไม่นานหรอกนะแต่ไอ้ที่ย่าบอกนี่มาโกหกสักปีนี่หว่า ไม่น่าเชื่อคนอื่นเลย ไม่ไงก็เชื่อไปแล้วก็ไปเลยแล้วกันแต่ยังไงแนวทางเดิมก็คือฆ่ามังกร ใช่ ฆ่ามังกร เอาให้นี้สุดๆเลยแล้วกันแล้วก็ไปสร้างสิ่งฐานอื่น ทำคลิปแค่นี้แล้วกัน ก็ คลิปวันพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็น คลิปนั้นก็ได้ นี่ ไปภูเขาเลยจ้า ขอสร้างมันอยู่ภูเขาเลยแล้วกัน ก็รื้อถอนบางส่วนแน่นอน แบ่งราคาไม่ทำ รีบไง รอหายมาสุดๆแล้วก็จบคลิปเลยแล้วกัน ก็ไม่ตรงที่เราคิดนะ ไม่ใช่ฮาร์ดคอร์ด้วยซ้ำ ไอ้ยาเนาะ ขีด มัวระวัง เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ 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 ขึ้น เอาขึ้น เอาขึ้น นี่ ก็ เดี๋ยว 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 ไอ้ เป็นอะไรเนี่ย เออ ออกมาแล้ว ก็ขอจบคลิปนี้นะกันนะชม ก็เป็นช่วงเปิดซีรีส์ใหม่ ก็ฆ่ามังกร ตัวที่คนดูคือหลอกลวง ชื่ออย่างนี้นะกัน <laughs> จีจี อีซี่ บ๊ายบาย โอเค แต่ 7 โมง